สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด เจ็ด กับ ศูนย์ และ ห้า ศูนย์ ห้า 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 เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า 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 เจ็ด ห้า แปด นะคะ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด แปด เจ็ด แปด แปด นะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด นะ ศูนย์ก็ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ระวังมันจะมาเข้าด้วยกันเนอะนี่พิเศษ หกกับเก้า ศูนย์กับสาม หกศูนย์ หกสาม หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด นะ หกเก้าสาม ศูนย์สามสาม สามหกศูนย์ ศูนย์สามเก้า นะคะ จับคู่ก็ หกศูนย์ศูนย์ หกสาม หกหกสาม สามเก้าเก้าสาม เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ ต่อไปปกติ สี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า อย่าลืม เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เด้อ เจ็ดก็เจ็ด หกก็หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ เจ็ดเก้าหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดเก้า ศูนย์สี่หก สองสี่หก เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ต่อไป วี ไอ พี เจ็ด เจ็ดกับศูนย์ สามกับหกนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก นะ เจ็ดเก้า นะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หกศูนย์หก หก สามหกศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ ศูนย์สามสาม นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ แนวทางวิธีทำคำนวณเราก็ลงไว้ให้แล้วเนาะ ก็จับเอาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ระวังมันสลับกันออกเด้อ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ เกือบไม่ได้ส่งไม่ได้ทำนะเนี่ย พรุ่งนี้เราไม่ได้ส่งเด้อ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็เอาของวันนี้เลยซื้อลุ้นเนาะ พรุ่งนี้นั่งรถรีเฟอร์คนไข้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ